ครอบครัวเกษตรกรรับเงิน2เด้งคลังให้สิทธิทั้งเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรแต่ถ้าหัวหน้าครอบครัวลงทะเบียนเกษตรกรไว้และประกอบอาชีพอิสระคลังจะตัดสิทธิเราไม่ทิ้งกันให้ไปรับเงินเยียวยาเกษตรกรแทนวันที่ 29 เมษายนนายลวรแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทว่าขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินรวม 10.6 ล้านคนในจำนวนนี้ 2.6 ล้านคน จ่ายเงินให้ต้นเดือนพฤษภาคม คนในกลุ่มนี้จะได้รับเงิน2เดือนคือเดือนเมษายนและพฤษภาคม รวมคนละ 10,000 บาทหลังจากนั้นรับในเดือนมิถุนายนอีก1เดือนดังนั้นกระทรวงการคลังจำเป็นต้องขอมติคณะรัฐมนตรีในการจ่ายเงินเป็นไม่เกิน 16 ล้านคนเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ขอไว้ไม่เกิน 14 ล้านคน ตรงนี้เป็นการขอมติคณะรัฐมนตรีเพื่อบริหารการเงิน เพราะ 2.6 ล้านคนถ้าจ่าย 2 เดือนนับรวมเป็น 5.2 ล้านคนดังนั้นจำเป็นต้องขยายกรอบการจ่ายเงินไว้ก่อน เพื่อให้การจ่ายเงินไม่สะดุดนายลวรกล่าวว่า สำหรับการเยียวยาเกษตรกรรัฐบาลเห็นว่าหากสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพอิสระควรให้เงินเยียวยา 5,000 บาทกับสมาชิกในครอบครัวด้วยโดยไม่ไปตัดสิทธิของครอบครัวนั้น ในส่วนนี้สมาชิกในครอบครัวสามารถยื่นทบทวนสิทธิและหัวหน้าครอบครัวยังสามารถไปรับสิทธิเงินเยียวยาเกษตรกรได้แต่ถ้าหัวหน้าครอบครัวที่ลงทะเบียนเกษตรกรไว้และประกอบอาชีพอิสระ ทางกระทรวงการคลังจะตัดสิทธิเราไม่ทิ้งกันและให้ไปรับเงินเยียวยาในกลุ่มเกษตรแทนซึ่งได้รับเงินเท่ากัน 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน